ดีบรรยากาศเช้านี้อยู่ทางเข้าสวนพี่น้องจ๋า เหมือนฝนจะตกครึ้มมาอีกแล้วนะคะ เช้าวันที่ 24 เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมสวนแหน่จักหน่อย พุ้นแล้วทางเข้าสวนอีหล่าลายล้อมไปด้วยซุ้มไม้เลื้อย โครงซุ้ม อันนี้คือมุมแรกนะคะ มุมจิบแฟแลสวนพี่น้องจ๋า นั่งจิบกาแฟชมสวนสวยๆ ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีๆ พะนะ ซุ้มไม้เลื้อยโครงเหล็กเป็นซุ้มที่อีหล่าเอาบวบมาใส่พี่น้องจ๋า ตอนนี้บวบเริ่มออกดอก แล้วก็เลื้อยขึ้นไปจนจดกันแล้ว รอชมอีกว่าถ้าเพิ่นออกหน่วยออกมาสิงามส่ำใดพี่น้องจ๋า เบย มีอยู่นำกันแบบหลายซุ้มพี่น้องจ๋า อีหล่าสั่งมาใส่ เห็นว่ามันสวย เห็นว่ามันงาม เอาไว้ประดับสวน คือสิคักพะทะ พุ้นนะ ตอนเช้าๆ มุมนี้จะเป็นมุมที่อีหล่าปลูกถั่วพุ่มนะคะ ไผเคยเห็นถั่วพุ่มแน่ ถ้ามาช่องอีหล่าต้องฮู้จักถั่วพุ่มเด้ เพราะว่าซิกเนเจอร์ของสวนคือถั่วพุ่มฝักยาว เบย อันนี้คืออีหล่าปลูกใส่ในถุงปลูกแสนดีขนาด 10 คูณ 20 เด้อ จำนวนห้าถุง ปลูกให้พี่น้องฮู้ว่าถั่วพุ่มฝักยาวพันธุ์ของทางสวนอีหล่าสามารถปลูกใส่ถุงปลูกได้นะคะ ส่วนมากอยู่สวนอีหล่าจะปลูกใส่ถุงปลูกละเป็นหลัก เพราะว่าดินมันอึนน้ำ เป็นหม่องรับน้ำนะคะ ตรงนั้นจะเป็นถั่วลิสงลายเสือ บักถั่วดินบ้านเฮาพี่น้อง บักถั่วดินลายเสือ ปลูกใส่ถุงปลูกลองเบิง ครั้งแรกของการปลูกเลยเด้นี่ ครั้งแรกตอนนี้เกิดแล้วนะคะ งอกดีแล้ว รอติดตาม เพิ่นว่าอายุเก็บเกี่ยว 3 เดือนพี่น้อง อีก 3 เดือน ออกพรรษาเดี๋ยวอีหล่าพามาขุดไปต้ม เบย ตัวนี้สิเป็นซุ้มไม้เลื้อยที่อีหล่าประกอบแบบ 2 เมตร 40 นะคะ ความสูงความกว้างอยู่ที่เมตร 40 นะ ปลูกบวบคือกัน ตอนนี้ขึ้นไปแล้วเคิ่งหนึ่ง ถ้าเบิ่งว่าหาเพิ่นเป็นหน่วยแล้วสิงามส่ำใด ตอนนี้ขึ้นไปบ่ทันได้จอดกันเด้อพี่น้องจ๋า ความสวยของสวนก็สิประมาณนี้เบย เพื่อบ่ให้คลิปยาวเกินไป เดี๋ยวเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ อัปเดตทางเข้าให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพียงส่ำนี้ ด้านในเนี่ย คันว่าเช้าก็บ่เช้าเด้ ด้านในจะเป็นซุ้มใหญ่พี่น้อง โครงซุ้มไม้เลื้อยใหญ่ที่เฮ็ดไปแล้วเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ วัสดุก็เหล็กคือเก่า พ่อเฮ็ดให้นะคะ เฮ็ดโครงเหล็กโครงหยังจังซี่ แนมไปจะเห็นเป็นบวบเด้อ บวบยาวบวบยักษ์ที่อีหล่าปลูกใส่ซุ้มนอกนี่ล่ะ เป็นบวบยาวบวบยักษ์ที่อีหล่าได้มาสองต้น สิบอกว่า บวบที่หน่วยห้อยระโยงระยางอยู่หั่น เกิดจากบวบ 2 เม็ดจ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักปัง ผักปังแดงพี่น้องจ๋าที่อีหล่าปลูกไว้ ในความคิดอีหล่าว่าจะห้อยเชือกให้เพิ่นเลื้อยขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เพียงแอวก็จะตัดออก รอติดตามชมตอนต่อไปเด้อว่าสิเป็นจังใด ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตการเกษตร อยู่ในฮั้วในสวน กดใจกดติดตามช่องอีหล่าไว้เลยพี่น้อง